โอเคทุกคนต่อเลยครับผม ก็ไอคอสอยู่ไหนแล้ววะ costume chat ปะเออนั่นแหละทุกคน costume chat นะครับผม costume chat ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ นี่กดไป ชึบเห็นไหมมีป้ายเมนูขึ้นมา Chat Color ให้ทุกคนกดตรงนี้กดเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ผมไม่ได้ซื้อนะเห็นปะ มันจะขึ้น game pass ไหมผมซื้อ ซึ่งผมไม่ซื้อหรอก ก็ กดเข้าไปแล้วทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนสีเลือกสีอะไรก็ได้ตามสบายนะทุกคน ก็ทั้งเกมก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ละมั้ง ส่วนดาบอื่นๆหรืออะไรอื่นๆนี้ผมยังไม่รู้นะครับผมยังไม่น่าจะอัปเดตมา เช่นมาดูทุกคนมาดูตรงนี้เลย ไอชิบะเนี่ย Shop coming soon ซูชิ ซูชิซูชิอะไรก็ว่าไปมันอาจจะมาในอัปเดตหน้านะครับทุกคน ก็ทุกคนอาจจะงง เอ้า พี่ แล้วถ้าผมเข้ามาเล่นใหม่ แล้วผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ทุกคนฟังผมนะ สู้ได้แน่นอนถ้าทุกคนมี step และถ้าทุกคนมีค่าประสบการณ์จากเกมอื่นมานะครับทุกคน เพราะเกมนี้ไม่เกี่ยวกับค่าวิญญาณเลยนะ เห็นไหม ค่าวิญญาณน้อยน้อยน้อยทุกคนเลย ของผมเป็นพันผมยังโดนฆ่าเลย เกมนี้มันอยู่ที่ step และค่าประสบการณ์จากเกมอื่นที่เราได้รับมาด้วยนะ พวกเกมฟันดาบอื่นๆนั่นแหละ มันอยู่ที่ step เกมนี้ผมมันแทบไม่มี step ดู player ใหม่ของพวกนี้สิ ดูนะ เขาฆ่าผมได้ง่ายๆเลย เห็นไหม ผมบอกแล้ว เกมนี้อยู่ที่ค่าประสบการณ์และก็ step ของตัวเราเองนะครับผมไม่เกี่ยวกับค่า soul หรือวิญญาณเลยนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าค่าวิญญาณเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็วันนี้เดี๋ยวคลิปมันอาจจะสั้นเกินไป ทุกคนอาจจะพอใจหรือไม่พอใจ มา ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวผม สอนวิธีการฆ่าคนแล้วกัน ไม่ต้องสอนทุกคนก็ทำเป็นแหละ แต่ผมจะฆ่าคนให้ทุกคนดูแล้วกัน เอื้อ ลืมบอกไปนะทุกคนเวลาที่คนไปตีบล็อกใครแล้วอะดาบมันจะตีไม่ได้เป็นเวลากี่วิอันนี้ผมไม่ได้จับเวลานะ เวลาที่คนไปตีเขาปุ๊บปุ๊บคุณทุกคนจะไม่สามารถตีเขาอีกทีได้ทันทีเลยนะ ทุกคนจะเป็นเหมือนการ stun ไปชั่วครู่เลยนะ จะตีเขาไม่ได้นะครับ แต่ทุกคนจะขยับตัวได้นะ แนะนำเวลาจะไปตี เวลาสู้กับหอกนะทุกคนผมสอน ให้หอกมาตีบล็อกเราแล้วเราก็สวนหอกทันทีเลย เพราะออกเวลาจะตีบล็อกใคร ถ้าตีบล็อกเราปุ๊บ หอกจะไม่สามารถตีแล้วตีทันทีได้เลยนะ แบบตีบล็อกเราเสร็จแล้วก็ตีเราทันทีได้เลย หอกจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการจะตีเราอีกครั้งหนึ่งได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมทำให้ดู ดูนะ และดาบให้แนะนำให้เดินเข้าไปใกล้ๆ อย่าทิ้งระยะห่างจากหอกนะ อันนี้ให้เขาไปก่อน ผมจะสาธิตอะไรสักหน่อย เอา ผมช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ผมบอกแล้วเกมนี้มันอยู่ที่ step เขา step ดีมาก ส่วนถ้าเป็นร่างขาวๆจะไม่มีใครตีเราได้นะ นี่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 หอกยังอยู่หอกยังอยู่ นี่ผมจะรอบล็อกนะ แล้วเดี๋ยวหอกจะตีผม เนี่ยไปตีหอกก่อนนะ หรือถ้าตีก่อนได้ก็เดี๋ยวผมสอนว่าตียังไง คนที่เขาตีอยู่เนี่ยไม่ผิดนะทุกคน มันเป็นระบบของเกมนะ เราจะตีใครก็ได้มันไม่ผิดนะ แต่ว่าเราจะโดนลุมตีกลับนี่เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เห็นไหม รอดูว่าเขาจะตีผมกลับไหม โอ้ทั้งวันน่ะเชื่อไหม มีวิธีตีอีกหนึ่งวิธีก็คือการกระโดดตีแล้วก็บล็อก มันบล็อกไม่ทัน แต่ค่าเห็นไหม ถ้าผมบล็อกแล้วมันจะกดตีไม่ได้ทันทีหรือจะกดบล็อกไม่ได้ทันทีเลยนะทุกคน อันนี้ลิ้นมันพันกันไปหมดแล้วไม่มีสติแล้วนะ <coughs> แป๊บนึงกินน้ำก่อน มาทุกคน <coughs> มา เดี๋ยวดูนะ ผมต้องใช้สมาธิสูงมากเลย เพราะคนนี้เขาเก่งมากเลย หรือผมกากเองก็ไม่รู้ ผมขอฆ่าคนนี้ก่อนนะ ถึงแม้มันจะยากมากก็ตามเถอะ เห็นไหมเขาเก่งมากเลย สเต็ปเขาเยอะมากเลยเห็นไหม ผมแทบสู้เขาไม่ได้เลยเนี่ย รู้ไหมถ้าสู้ไม่ได้เลยก็ได้ เอา ตายเฉยเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม การกระโดดฟัน โดดฟัน โดดฟันแบบนี้ไม่แนะนำนะ จริงๆมันก็ทำได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นสเต็ปของทุกคน เวลาสู้กับคนที่กระโดดฟันก็ เอ้ยพูดผิดไม่ใช่ไม่แนะนำสิ ก็ ถ้าให้แนะนำนะทุกคนก็เวลากระโดดฟันก็กระโดดเวลาที่ศัตรูมันกระโดดนะ ถ้าเรากระโดดฟันเลยมันจะทำให้ศัตรูตีขาเราแล้วเราก็หัวขาดได้ งงไหม ตีขาแต่หัวขาดนะเกมเนี้ย คุณนี่เล่นไปไกลๆก่อน เอามาอีกแล้ว เอ้า โทษ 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 ถ้าเราตีบล็อกเขา เขาจะตีเราได้ทันทีเลย อีกแล้ว กูไม่จำ กูไม่จำ กูไม่จำนะทุกคน กูไม่จำนะทุกคน กูสอนแต่กูไม่จำ กูบอกว่าอย่าไปตีบล็อกเขา กูตีทันทีเลย กูนี่เยี่ยมจริงๆเลย เกมนี้เราจะตีใครก็ได้นะ มันไม่ผิดแต่มันอยู่ที่ประมาณว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เขาจะตีเรากลับอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย เขาจะรุมตีเราหรือเปล่า แต่การที่เราไปตีใครแล้วเราไปพิมพ์แบบพิมพ์ toxic ใส่เขาแบบรัวๆอย่างนั้นอะเห็นไหมหอกตีผมมันจะตีผมไม่ได้ทันทีเลย มันจะ stun ไปชั่ววิ ชั่วคู่ เห็นไหมคุณเอเลนเขามี step ก็ถ้าเราไปฆ่าใครเสร็จแล้วก็ไปพิมพ์ easy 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 o o easy noob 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 อย่างเงี้ยมันไม่ผิดนะมันไม่ทำให้ใครตายทั้งเซิร์ฟก็จริงแต่มันจะทำให้สังคมเกมมันแย่ลง มันจะทำให้เกมเกมนั้นไม่อยากมีคนเล่นขึ้น ยังไงวะไม่อยากมีคนเล่นอ่ะคือตอนนี้ผมพูดผิดพูดถูกนะ มันจะทำให้คนแบบยังไงวะ คือแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูเข้าเกมมาทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะบางคนเขาอาจจะเศร้าแบบเครียดมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยแล้วเขากดเข้าเกมมา เอื้อโดนฆ่าเสร็จ แม่งพิมพ์ easy easy noob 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 ใส่เราเงี้ย แล้วเขาจะรู้สึกไงอ๋อโอ้โหเหี้ยเอ้ยกูเครียดมาทั้งวันละ ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกเนี่ย แต่คนพิมพ์อ่ะมันไม่ได้ผิดเหมือนไปนะครับไม่ใครตายนะแต่มันจะทำให้สังคมเกมมันแย่ลงแค่นั้นเอง ผมเลยไม่แนะนำให้ไปทำกับใครนะ ใครที่ทำอยู่ก็เลิกทำไปแล้วนะ ถือว่าทำให้สังคมเกมเกมนั้นมันดีขึ้น ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการทำดาบแดง นี่การทำดาบแดง ผมต้องหาใครสักคนหนึ่ง ไม่เห็นไหมถ้าผมไปตีเขาอย่างเงี้ยเขาจะมาตีผมทันทีเลย คือเกมนี้ฆ่ากันไม่ผิดนะทุกคน อย่าเวลาดูเวลาแบบ เวลาเราไปฆ่าใครอ่ะมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ สถานการณ์แล้วก็แบบมารยาท นี่ไม่ได้ด่าว่าคุณฆ่าอุ้ยผมไปฆ่าเขาผมไปฆ่าเขามั่วผมไม่มีมารยาทคือเวลาเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่เงี้ยเราแนะนำไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ คือเขาจะสู้กันอย่างเงี้ยคุณลองคิดสภาพคุณหนึ่งหนึ่งกันอยู่แล้วแม่งมีคนมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตีกูมั่วแล้วเราตาย ไงต่อแม่งก็ไล่ฟันคนไปมั่วซั่วๆๆฆ่าคนเข้าหนึ่งหนึ่งกันอยู่ ลองเปลี่ยนจากคนลองเปลี่ยนจากให้มันมาเป็นเราแทนเราจะรู้สึกไง เราก็จะรู้สึกว่ามันแซดมันแย่ <laughs> มันแบดมากเลยใช่ไหม ก็นั่นแหละก็อย่าไปทำนะ ถึงแม้มันจะทำได้ก็ตาม นี่ผมตายกูจะสอนทำดาบแดงแล้วกูต้องตายเองใช่ไหมนะ วันนี้ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะ player ใหม่เขาแต่บางคนที่เขาเป็น player ใหม่เขาไม่รู้เรื่องเขาเจอใครเขาฆ่าหมดอย่างเงี้ย อันนี้มันต้อง ก็บอกเขาดีๆก็ได้นะว่าเออเราหนึ่งหนึ่งกันอยู่นะไม่ใช่เอ้ยเหี้ยกูหนึ่งหนึ่งกันอยู่ไอ้สัตว์เขามาตีทำเหี้ยอะไรเสือกเสือกเสือกอย่าทำแบบนั้นบอกเขาดีๆก็ได้นะบอกเขาดีๆก่อนอันดับแรก มึงเฮ้ยประมาณว่าคุณผมหนึ่งหนึ่งกันอยู่นะครับผม อย่าเข้ามายุ่งนะอะไรประมาณนั้นบอกเขาไปดีๆถ้าเขาฟังก็ถือว่าเขาก็เขาฟังก็ถือว่าเขาเป็นคนดีนั่นแหละถ้าเขาไม่ฟังก็นั่นแหละฆ่าเขาทิ้งกันเลย ระวังหลัง กูจะสอนวิธีทำดาบแดงซะหน่อย รอก่อนรอก่อน รอให้เขาตีผมผมจะฆ่าเขาได้อะ โอเค ไม่ทันละ นี่ไง โอ้ย ผมแม่งโคตรกากเลยเฮีย เห็นไหมเกมนี้ไม่ได้อยู่ที่ไอ้นี่เลย อยู่ที่สเต็ปล้วนๆ ผมไม่อยากฆ่าคนมั่วเลยวะผมเพิ่งสอนทุกคนไป ให้ตีแล้วก็โดดถอยหลังเลยนะทุกคน อ๋อ อ๋อ